ฮะ
แล้วหนูจะสวยเท่าไหร่แม่
สวยเท่าไหร่ แม่หนูจะสวยเท่าไหร่
ประเมินค่าให้หนูหน่อยหนูจะสวยเท่าไหร่
ประเมินค่าให้หนูหน่อยแม่
หนึ่งหมื่นปีแสง
พ่อลูกบอกว่าหนึ่งหมื่นปีแสง
อะไรมันเป็นความเร็ว
นะ
ความเร็วแสงแล้วพ่อ
เอาบ่บ่ได้ความสวย
แล้วหนูจะน่ารักอีกไหมแม่
บ่ บ่ได้เรียนเนาะ
มันเกินคำว่าน่ารักไปแล้วอ่ะไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรอ่ะ
เออ เออ
อ๋อ
มันเต็มไหม
มันล้นไง
มันเกิน
มันไม่เต็มมันไม่พอบาท
มันไกล
อ่ะ
ปากกายบาท
โอ้ยฉันเมื่อย ฉันเมื่อยเด้
ไม่พอบาทเลย
ใจกิน
แล้ว
ใจกินหอนไปหน่อยเด้
แล้วแม่ฮักจะว่าหนูสวยอีกไหม
โอ้
เอาหวานขึ้น
เพราะว่า
ใครเป็นเบาหวาน
ที่ขึ้นน้ำลูก สวยลูก
อุ้ยหัวแสบแสบ
แม่แม่รู้แล้วแหละแม่ไปยืนดูแล้วเวลาเวลาเขาเขาหวานเสน่ห์ เอฟ ซี เนี่ยเขาจะยิ้มกว้างแล้วเขาก็จะค้างไว้
เออ เออ
แล้วก็จะเซ่เลย
แล้วแล้วสายตาเขาจิก
เออ
จิก สายตาเขาจะจิกจิกเลย
แต่ยิ้มกว้าง
จิกจิก ก็สวยอะเนาะ
อุ้ยพ่อตรงนี้ไม่สนุกเลยตรงนี้ไม่มีเน็ต
ก็สวยเกินหยังคนสร้างกะหลาย
ถ้า ถ้าใครจับนานๆนี่พ่อจะเดิน